กิจกรรมลำดับคำ การพูด กิจกรรมนี้นะคะ เราจะมาเรียงลำดับประโยคกันค่ะ แต่ว่าลักษณะการทำกิจกรรมแทนที่เราจะลากคำนะคะ มาตอบบนกล่องคำตอบ เราจะใช้การพูดตอบแทนนะคะ โดยที่เราจะต้องพูดเป็นประโยคเต็มนะคะ ให้ชัดเจน เรามาดูตัวอย่างกิจกรรมกันค่ะ คำตอบจะมีคำว่า to reserve a table for four I called เริ่มทำกิจกรรมเราจะคลิกที่เครื่องหมายอัดเสียงนะคะ แล้วก็เริ่มตอบได้เลยค่ะ I called to reserve a table for four. เมื่อเราพูดถูกลำดับประโยคนะคะ เขาก็จะบอกว่ากิจกรรมเสร็จสิ้น และให้เราไปยังกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ